สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้อยู่กันในเกม Zombicide Undead or Alive ก็คือ Zombicide ภาคคาวบอยเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าในกล่องเสริม ไม่ใช่สิ กล่องสติโกที่เป็น Dead Weight เนี่ย มันมี Abomination ตัวอะไรบ้าง อ่าเราจะมาเล่าความสามารถของ Abomination ตัวใหม่ๆ แล้วก็จะมีอ่า Zombie Daily แต่มันจะเป็นยังไง จะมาเล่ากันอีกที แต่ก่อนอื่นอ่าจะมาเล่าเรื่องนี้นิดนึงก็คือ นี่ มันจะเป็นฉากเสริมของภาคไอ้คาวบอยเนี่ยครับ ซึ่งทาง CMON เขาก็จะมีทำแคมเปญเสริมออกมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับฝรั่งเขาจะมีแบบวันอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับของคนไทยอาจจะมีแบบเออคืนวันศุกร์ไปดูหนังกันนะ คืนวันศุกร์เราไปกินเหล้ากินเบียร์กันนะ หรือว่าคืนวันศุกร์อ่ะเรามาเล่นบอร์ดเกมกันนะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีแคมเปญใหม่ๆมาให้เรื่อยๆ ในเกมในเครือของ CMON เนาะ แล้วก็นอกจากเกม Zombicide แล้วมันก็จะมีเกมอื่นๆอีก แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีแคมเปญของภาค Zombicide Undead Online ออกมาให้ได้เล่นกันด้วย อ่ะ ซึ่งตอนที่เขาออกแคมเปญตัวแรกมา มันจะมีดราม่าเล็กๆ นั่นก็คือ อ่า จะบอกว่าเฮ้ยเกมมันไม่สนุกหรือยังไง มันไม่ใช่นะ ดราม่าเล็กๆของเขาก็คือ ไอฉากแรกเนี่ยเขาออกมาตั้งแต่แบบเกมออกใหม่ๆเลย เออ แล้วดราม่าของมันก็คือ ตอนเกมออกใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้นชิปปิ้งมันมีปัญหาไง แล้วคนที่จะได้เล่นอ่ะ ก็จะมีแค่พวกฝั่งเอเชีย แค่ไม่กี่ประเทศแล้วก็ไม่กี่คน เออ เพราะว่าตอนนั้นเขายังส่งของไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วพอเขาออกแคมเปญมา แล้วคนฝั่งอเมริกากับยุโรปอ่ะเขายังไม่มีเกมไง <laughs> แล้วพอออกแคมเปญเสริมมาแล้วโอ้โหโวยวายกันใหญ่เลยอะไรอ่ะ ออกแคมเปญเสริมมาแล้วเรายังแบบไม่มีเกมเล่นเลยอ่ะ <laughs> เกมกล่องหลักก็ยังไม่ได้เล่น แล้วก็อ่ามีตัวเสริมมาแล้ว แล้วก็เฮ้ยแคมเปญเสริมเนี่ยมันจะมีอุ้ยชน จะมีนี่นิดนึง ก็คือว่าเวลาเราเล่นไปแล้วอ่ะ มันจะมีอ่าฉากจบ ซึ่งต้องไปสแกน คิว อาร์ code ซึ่งตรงเนี้ยผมแปลเป็นภาษาไทยไว้ให้ แล้วก็ไอฉากจบก็แปลไว้ให้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง คลิปไว้ให้ เออเผื่อจะได้โหลดเอาไปเล่นขำๆกัน อ่ะ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า นั่นก็คือ ตัวละคร Abomination ในภาคเสริมนี้ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีความสามารถอะไรบ้าง ตัวแรกเลย นี่ Alpha Bane ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวนี้ฮะตัวนี้มันก็ความสามารถง่ายๆเลยก็คือมีสาม action <laughs> มีสาม action พอมันเกิดมาปุ๊บก็แบบวิ่งควับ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 เลยอ่ะ <laughs> เออ โอเค จบไป ต่อไป ตัว ตะบองเพชร มันต้องเพ้นสีแหละ ไอตัวนี้มันดูแบบงองแงงมากเลยเพราะไม่เพ้นสี ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดฆ่ามันตายอ่ะ อ่า เราที่อยู่ในระยะศูนย์ถึงหนึ่งระยะสายตามันอ่ะ จะโดนหนึ่ง damage ก็ประมาณพอมันตายปุ๊บแล้วก็ไอ้หนามมันกระเด็นชัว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 มาโดนประมาณนั้น แล้วก็เวลาฆ่ามันตายก็จะได้ ค่า เอ พี ขึ้นมาจนเต็มหลอดเลย อาจจะตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าขึ้นมาจนเต็มหลอดของสมมุติเราอยู่สีเหลืองก็ขึ้นมาจนเต็มหลอด สีเหลืองขึ้นมาเป็นสีส้ม หรือว่าขึ้นมาเต็มหลอดจนถึงแดงเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปก็จะมี Fat Mash ไอตัวนี้ก็ความสามารถง่ายๆครับ ตีสอง damage ฮ่าโจมตีสอง damage ต่อไป Death Grab อ่ะไอตัวนี้ ไอตัวนี้นี่ ขำมากตอนเล่นกัน ความสามารถมันก็เอามือเอื้อมไปจับ คนที่อยู่ห่างจากมันไป อ่าหนึ่งช่องอ่ะ ก็ตอนนั้นลูกผมก็เล่นอยู่ยืนยิงอยู่บนบาโคนี่ กะว่าแบบปลอดภัยจากซอมบี้มาก ปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยเด็ดแกโผล่มาเดินกึบกึบกึบมาแล้วก็จับหัวงำ <laughs> เอาลงมาจากบาโคนี่เรียบร้อย ต่อไป ตัวอะไรดี นี่ตัวนี้กอเกเซอร์ ตัวนี้ว่า ตัวนี้ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวไหนละเนี่ย ตัวนี้ป่ะ เออตัวนี้ละมั้ง ตัวนี้ กอเกเซอร์ อ่า มันทำอะไร อ๋อ ถ้าเกิดมี ผู้เล่นอยู่ในระยะสายตาของมัน พอตอน ถึง turn มัน มันก็จะยิง หนึ่ง damage ใส่ช่องนั้น ถ้าเกิดมีผู้เล่นอยู่กี่คนในช่องนั้นก็โดนไปคนละหนึ่งอ่ะ เออ อยู่ในระยะสายตาต้อง อย่าให้อยู่ในระยะสายตามันต้องคอยหลบๆ แอบตามมุม ต่อไป Little Trickster ก็เป็นหมาป่าจิ๋วๆเนาะ ไอตัวนี้ทำอะไร เออ ไอตัวเนี้ยเวลามันโผล่มาในบอร์ดอะเรา reroll ลูกเต๋าไม่ได้ แล้วก็ จะได้ ไอเต๋าเสริมมาจาก skill อะก็ไม่ได้ เหมือนกับแบบเออเราใช้อาวุธนี้ใช้สองเต๋าแล้วมีเรามี skill ที่แบบเพิ่มเต๋ามาอีกลูกนึงเป็นสามเต๋าอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้กับไอตัวนี้เออมีสองเต๋าก็สองเต๋าไป แล้วก็ อ่าอีกอันนึงก็คือเวลาเราเก็บกล่อง กล่องเป้าหมายอ่ะเออวัตถุเป้าหมายแล้วเราก็จะได้ เอ พี ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้อาวุธ bounty ด้วยแต่ถ้ามีไอตัวนี้อยู่อ่ะเราได้แค่ เอ พี แต่จะไม่ได้อาวุธ bounty <laughs> น่ารำคาญเหมือนกัน ต่อไป Melting Pot ไอเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบบแบบเป็น ซอมบี้มัน ไหลๆอ่ะเออเหมือน โผล่มาจากอะไรนะโผล่มาจากพื้นดินไอ้ตัวนี้ความสามารถก็คือก่อนที่มันจะเคลื่อนที่อ่ะก่อนที่มันจะเคลื่อนที่ไป มันก็จะทิ้งซอมบี้ไว้ในจุดที่มัน อยู่อ่ะสองตัวเออทิ้งซอมบี้เหมือนกับซอมบี้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินปุ๊บสองตัว แล้วมันก็เดินไปแปล เออแล้วมันก็จะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆพอเคลื่อนทุบปุ๊บก็โผล่มาสองตัวอ่ะโผล่สองตัวก็เคลื่อนอีกโผล่สองตัวเคลื่อนอีก แต่ถ้าเกิดซอมบี้หมดกล่องแล้วไอ้ตัวนี้ความสามารถมันก็จะไม่เพิ่มนะก็คือเหมือนกับว่าซอมบี้มันหมดกล่องแล้วเพิ่มไม่ได้ ต่อไป หมาป่าเพเมาเฮา ไอตัวนี้ก็ไม่มีความสามารถอะไรเลย แต่ว่าคนที่จะฆ่ามันได้อะต้องเป็นคนที่มี เอ พี น้อยที่สุด ก็ต้องให้คนแบบ เวลน้อยสุดอะมาฆ่ามัน จึงจะฆ่าได้เฉยๆหมาป่านี้ ต่อไปก็ไอตัวนี้พุทแบ็กที่เมื่อกี้หยิบมา ความสามารถมันก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน แต่ถ้ามันโดนฆ่าในจุดนั้น มันจะระเบิดครับ ประมาณว่าตัวมันระเบิด บึ้ม ใครที่อยู่ในช่องก็ตายหมด เพราะฉะนั้นเอาอาวุธระยะประชิดไปฆ่าไม่ได้เออ ต่อไป Rotten Crawl อ่ะอ่ะตัวนี้ Rotten Crawl ทำอะไร ไอตัวนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในระยะ Line of Sight ของมันนะศูนย์ถึงหนึ่งก็ จะโดนไปคนละหนึ่งแผล เออโดนหนึ่ง damage หมดทุกคนเลยโอ้โหตัวนี้ก็โจมตีรอบทิศ อย่าไปอยู่ใกล้มัน ต่อไปไอตัวลิ้นยาว Swarm Tongue กบกบ ตัวนี้ความสามารถมันก็คือถ้าเกิดปกติเวลาเราหลบ เราก็ถ้าเกิดมีซอมบี้อยู่ในนั้นหนึ่งตัวใช่ไหมเราก็ต้อง ใช้หนึ่ง action เพื่อที่จะหลบหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดมีไอตัวลิ้นยาวอยู่เนี่ย มันต้องใช้เพิ่มอีกหนึ่ง action ในการหลบลิ้นยาวๆของมัน <laughs> แล้วก็ในระยะศูนย์ถึงหนึ่งนะเออเพราะว่าลิ้นมันยาวปุ๊บปุ๊บยาวไปถึงอีกช่องนึงได้ ต่อไป ไอตัวนี้อ๊บมาแบบไม่มีหัว ไอตัวเนี้ยจะมีสามร่าง น่ารำคาญมาก แล้วมันก็ ทำ damage สามด้วย ร่างแรกของมันก็จะเป็นหัว อีกาเอาจบปุ๊บปุ๊บ นี่โอ้ยเห็นป่ะเนี่ย หัวอีกา หัวอีกานี่มันจะมีเกราะสอง เกราะสองก็คือใช้อาวุธ damage สองก็ฆ่าตาย แต่ว่า เวลามัน spawn เกิดขึ้นมา เวลาเราเล่นใช่ไหม ตัว minifig เราสมมุติ จะ สมมติไอ้นี่ผู้เล่นคนที่หนึ่งไอ้นี่ผู้เล่นคนที่สองใช่ไหม แล้วก็ไอ้นี่ผู้เล่นคนที่สาม เวลาไอ้ตัว อีกาเนี่ยโผล่มา เราต้อง สลับตำแหน่ง สมมติอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลิ้งกลิ้งเอาอย่างนี้ดีกว่า มันสลับตำแหน่งตามคนที่เล่นสมมุติ ไอ้นี่ผู้เล่นหนึ่งใช่ไหม มันก็ต้องเอาตัวผู้เล่นหนึ่งมาไว้ที่ตัวผู้เล่นสองแล้วตัวผู้เล่นสองอ่ะย้ายมาเป็นตัวผู้เล่นสามแล้วตัวผู้เล่นสามอ่ะย้ายมาที่ตัวผู้เล่นหนึ่ง ซึ่งการเคลื่อนที่เนี้ยไม่นับเป็นการเคลื่อนที่ก็คือไม่ได้โดนโทษอะไรเออแต่คือมันโผล่มาแล้วมันจะแบบทำให้เกมป่วนอะว่าแบบเฮ้ยอยู่ๆดีๆก็ถูกย้ายที่มันก็จะน่ารำคาญหน่อย อ่ะ หลังจากเราฆ่ามัน ปุ๊บ มันก็จะมีหัวต่อไปก็จะเป็น นี่ปุ๊บอ่ะหัวหมาป่า หัวหมาป่ามันจะ อืม มีเกาะสามแล้วทีนี้ก็คือเหมือน Abomination ปกติ แล้วก็ตราบใดที่ไอหัวหมาป่าเนี่ยยังอยู่บนบอร์ด เวลาเราฆ่าซอมบี้อ่ะปกติเราจะได้ค่า เอ พี ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไอหัวหมาป่าเนี่ยยังอยู่เราจะไม่ได้ค่า เอ พี ใดๆเลย <laughs> ก็ต้องรีบฆ่ามันแล้วพอฆ่ามันเสร็จมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังมีหัว นี่หัวกระต่าย ทำไมกระต่ายมันต้องน่ากลัวด้วย หัวกระต่าย หัวกระต่ายมันทำอะไรหัวกระต่ายนี้ต้องฆ่าด้วยไดนาไมต์เท่านั้น แล้วก็ตราบใดที่ไอหัวกระต่ายเนี่ยอยู่นับว่ามันเป็นจุด spawn ซอมบี้ด้วยก็คือมีจุด spawn ซอมบี้เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดโหคือภาคนี้ซอมบี้มันเกิดมาแบบ เต็มไปหมดอะ เกิดเยอะมากแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวแป๊บๆหมดกล่องแล้ว Abomination ก็จะเกิด เกิดรัวๆแล้วก็มันแลกมาด้วยกับการที่ว่ามีไดนาไมต์เยอะมาก คุยคุยแป๊บๆก็เจอไดนาไมต์จับซัดแป๊บๆจับซัดไดนาไมต์ซัดกันแบบ รัวๆ อ่ะใกล้จบละใกล้จบละในตัวตัวสุดท้าย Abomination ขี้ก้าง Wendigo ไอตัวนี้เสียวหักมาก <laughs> เพราะมันขี้ก้างจริงๆ ไอตัวนี้ความสามารถมันก็ อืม เรดได เราจะได้ทอยเต๋าน้อยลงหนึ่งลูกน้อยลงอีกหนึ่งลูกสมมุติเราได้ทอยสี่ลูกอย่างเงี้ยก็โดนลบไปหนึ่งลูกเหลือสามลูกแต่ถ้าได้ทอยหนึ่งลูกแล้วมันก็มินิมัมก็คือหนึ่งลูกอะนะเออไอตัวนี้ก็น่ารำคาญมาก ทอยเต๋าได้น้อยลงแล้วก็ นี่คือ Abomination ทั้งหมดปั๊บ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 ตั้งอย่างนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะ หัวหลุดเดี๋ยวขอ เปลี่ยน ที่แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วดูอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าก็เนี่ยจะเป็นประมาณมันมองไม่เต็มกล้องเนาะ Abomination ทั้งหมดจากกล่อง Stretch Goal เนาะอ่ะแต่ว่าความสนุกมันยังไม่จบอ่าความสนุกมันยังไม่จบมีต่อก็คือจะมี Daily Zombie มันก็จะเป็นซอมบี้ตัวธรรมดาที่ว่ามันจะมีนี่ความสามารถด้วย ซึ่งในกล่องอ่ะเขาจะไม่ได้แถมการ์ดไอ้ซอมบี้ Daily นี้มาให้ แล้วทีนี้ในภาค Second อ่ะเออเขาก็จะแบบมีไอตัวซอมบี้ Daily พวกนี้เหมือนกัน ตัวซอมบี้ Daily พวกนี้มันเป็นซอมบี้ธรรมดา เออ เป็นซอมบี้ Walker Runner Brute Fatty อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันจะมีความสามารถพิเศษด้วย ซึ่งในภาค Second เวลาเขาทำให้มันออกมาก็คือเวลาเราจั่วการ์ดใช่ไหมเนี่ยสมมุติเราจั่วการ์ดปุ๊บอ่ะได้อันนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดเราจั่วการ์ดมองเห็นไหมเนี่ยอ่ะสมมุติเราจั่วการ์ดใช่ไหมเราก็ได้อันนี้อ่ะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์ปุ๊บแบบนี้ ก็หมายความว่าซอมบี้ Daily เกิดอ่ะจากปกติสมมติเกิดห้าตัวเราก็จะให้เกิดสี่ตัว แล้วก็ซอมบี้ Daily เกิดเพิ่มมาหนึ่งตัว อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นของภาคอะไรนะไอ้ซอมบี้ภาคทหารอะที่มันเออถือปืนไอเนี้ยจะเกิดอ่ะอันนี้อบอเกิดอ่ะซอมบี้พิเศษเกิดอีกอ่ะอันนี้อบอเกิดอ่ะซอมบี้พิเศษไม่เกิด อันนี้ซอมบี้พิเศษเกิดอบอเกิดซอมบี้พิเศษไม่เกิดอ่ะอันนี้ซอมบี้พิเศษก็ไม่เกิดก็เปิดปกติเนี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้เวลาซอมบี้พิเศษเกิดเราก็จะมีกองโอ้ยมองไม่ค่อยเห็นอ่ะมันก็จะมีกองซอมบี้พิเศษอีกว่าอ่ะไอตัวอะไรเกิดแล้วก็อ่ะไอตัวนี้เกิดนะไอตัวนี้เกิดนะความสามารถมันอย่างนี้ตัวนี้เกิดความสามารถอย่างนี้นะอุ้ยมองไม่เห็นอ่ะตัวนี้เกิดความสามารถอย่างนี้ตัวนี้เกิดความสามารถอย่างนี้ ก็ประมาณนี้แต่ว่าไอเนี้ยจะเป็น fan-made ใน BoardGameGeek เดี๋ยวก็คงมีคนทำอ่ะของภาคนี้เพราะว่าทางฝั่งอเมริกาตอนนี้เขาก็เริ่มได้รับเกมกันแล้วแล้วเขาก็เริ่มพูดพูดคุยคุยอะไรกันหลายอย่างเดี๋ยวก็คงจะมีโน่นนั่นนี่มาให้เหมือนภาคอื่นๆ เพราะว่าคนที่เขาเล่นเขาก็ชอบทำอะไรนะเขาเรียกทำทำ mod ทำแผนที่ทำฉากทำโน่นนั่นนี่มาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไอ้พวกซอมบี้ Daily อ่ะความสามารถมันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ Revenant ไอ้ตัวนี้ตายแล้วตายแล้วไม่ตายเออตายแล้วเกิดใหม่ ตัวไหนวะไม่ใช่ ตัวนี้ตายแล้วไม่ตายตายแล้วเกิดใหม่ปึ๊บมันคืออะไรโอ้ยก็คือพอตอนเราฆ่ามันตายมันจะไปเกิดใหม่ที่จุดเกิดอีกที่เออประมาณนั้นน่ารำคาญมากตายแล้วไม่ตาย ส่วนตัวนี้ Gunslinger นี่ซอมบี้มือปืนซอมบี้มือปืน มันจะโจมตีได้ระยะศูนย์ถึงสองคือมันอยู่ห่างๆเราสักนิดมันก็โจมตีเราได้อะแต่ก็ damage หนึ่งแต่ก็น่ารำคาญอ่ะเออต้องคอยรักษาระยะไว้ไอตัวนี้มันจะให้มาสองตัว ต่อไปก็ซอมบี้คุณครู ซอมบี้คุณครูนี่ตลกดี คือแบบ ถ้าเกิดไปอยู่ในระยะสายตาของซอมบี้คุณครู ตกใจ ตัวละครมันจะตกใจ ตัวละครเราตกใจ ทีนี้ก็แบบ ไอความสามารถที่เรียนมาทั้งหมดอะที่ใช้ เอ พี up อะ คือตั้งแต่สีอะไรนะ ตั้งแต่สี ส้ม เอ้ย เหลือง ส้ม แดง ลืมหมด ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ skill สีฟ้ากับ skill สี อ่า skill ประจำอาชีพ เออ ถ้าอยู่ใน line of sight นะ เพราะฉะนั้นอย่าให้คุณครูเห็น เดี๋ยวคุณครูดุ <laughs> ประมาณนั้น ตัวนี้ Lumberjack Lumberjack ไอตัวเนี้ย มันเป็นคนตัดไม้ใช่ไหม เวลามันเดิน จะพูดไงจ๊ะ เวลามันจะเดินไปหาเป้าหมายอ่ะ มันจะเดินทะลุกำแพงได้ประมาณอ่ะเฮ้ยทุบกำแพงพังแล้วก็เดินฝ่าทะลุไปเลย เออ ตัวนี้มันจะเดินทะลุกำแพงได้ น่ารำคาญ Miner Miner ตัวไหนวะ Miner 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 ตัวนี้ ตัวนี้ให้มาสองตัว Miner เนี่ย มันจะเป็นแบบคนงานเหมือง แล้วมันก็มีไดนาไมต์พกติดตัวไป ลงไปในเหมือง ถ้าเกิดว่าเราใช้อาวุธปืนยิงมัน ไดนาไมต์จะระเบิดตู้มในพื้นที่นั้น ในช่องนั้นน่ะ เออ ไดนาไมต์ระเบิด แต่ถ้าเกิดเราใช้อาวุธ ดาบมีด อาวุธ melee อะไปโจมตีมัน มันก็ตายเฉยๆ ส่วนไดนาไมต์จะ drop ให้เราเก็บน่าตัวนี้ใช้ได้อยู่ มีสองตัว ตั้งไงดี อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ ตัวนี้ Salesman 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 อยู่ไหนวะ Salesman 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 ตัวนี้มั้ง ตัวนี้เวลามันตีเรา เราเลือดไม่ลดนะ แต่มันจะสุ่มขโมย item ที่อยู่ใน backpack เราไปอ่ะหนึ่งชิ้น เออ เซลแมนจอมขี้โกง ชอบขโมยของ มีตัวไหนอีกตัวนี้ อ่า พนักงานตรวจตั๋วรถไฟ มันจะเกิดเฉพาะตอน อ่า ตอนท้ายสุดของรถไฟ แล้วก็ถ้ามันอยู่ในรถไฟอ่ะ มันจะเดินสามช่อง เออ ไม่ใช่มันเดินสามช่อง มันจะมีสาม action ถ้าอยู่ในรถไฟนะ เออ แต่ถ้ามันลงรถไฟ มันก็กลายเป็นตัวกากๆธรรมดา อืม ต่อไป ซอมบี้ขับเกวียน ไอตัวนี้ก็จะเกิดเฉพาะตอนอยู่ในเกวียน มีเกวียนเท่านั้น ถ้าไม่มีเกวียนก็ไม่เกิดเนาะ แล้วเวลามันอยู่ในเกวียนอ่ะ เวลามันเคลื่อนที่อ่ะ มันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมเกวียนก็ประมาณว่ามันขับเกวียนอ่ะ เออ แล้วถ้าเกิดมันขับเกวียนเข้าไปในโซนที่ผู้เล่นอยู่อ่ะ จะโดนเกวียนชนด้วย เลือดลดหนึ่ง เออ ตลกดี ซอมบี้ขับเกวียน อ่ะ หมดแล้วนี่ว่า ต่อไป ซอมบี้ทหาร ซอมบี้ทหารก็ให้มาสองตัว แล้วตัวนี้ดุ ตัวนี้ดุ ซอมบี้ทหาร มันจะโจมตีได้ระยะศูนย์ถึงสองช่อง ถ้าช่อง อ่า ระยะหนึ่งกับสองอ่ะ มันจะใช้ไรเฟิลยิง ก็ damage หนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่องเดียวกับมันอ่ะ มันจะใช้ดาบฟัน สอง damage โอ้ ซอมบี้ทหารยังโหด ต่อไป ซอมบี้นักดนตรี อ้าว เมื่อกี้หยิบมาผิดนี่หว่า ฮะ ผิดผิด ช่างมัน นี่ตัวนี้ซอมบี้นักดนตรี ไอ้ซอมบี้นักดนตรีเนี่ย คือมันจะคอยดีดกีตาร์แล้วมันจะน่ารำคาญ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราทอยเต๋าอ่ะ จากปกติสมมติเอาสี่บวกใช่ไหม มันจะเพิ่มเป็นห้าบวก เออ ต้อง ต้องยิงให้แม่นขึ้น <laughs> ยิงยิงยิงโดน เพราะว่ารำคาญเสียงดนตรีมัน แสดงว่าตัวนี้ เล่นเพลงกากมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นซอมบี้หัวม้า มันต้อง paint อะดูไม่ค่อยออก <laughs> เป็นหัวม้าอยู่ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้ action พิเศษคือ action เดิน อืม ก็คือแต่มันจะไม่เหมือน runner นะ ที่ว่า runner มันมีสอง action ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมีหนึ่ง action กับหนึ่ง action เดิน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำได้ก็คือ กัดแล้วเดิน หรือเดินแล้วกัด หรือเดินเดิน แต่ว่ามันจะทำแบบกัดกัดไม่ได้ เพราะว่ามัน free action ของมันเป็น action เดินนะก็ประมาณนี้ หมดแล้ว ก็ถ้าเกิดใส่ไอ้พวกนี้เข้าไปด้วยอ่ะ มันจะน่าแบบน่ารำคาญมากเลยแหละ เพราะว่าเวลามันเกิดมาเนี่ยแบบเฮ้ยตายแล้วไอ้ซอมบี้พิเศษเกิดต้องแบบรีบไปฆ่ามันอ่ะ เออ ปล่อยมันคือแบบน่ารำคาญ แต่ว่า อืม ไอ้ตรงนี้มันก็ทำ house rule ได้นะว่า <coughs> ว่าอ่ะถ้ามีซอมบี้พิเศษเกิดอยู่แล้ว ตัวหนึ่งก็ไม่ต้องให้มันเกิดอีก จนกว่าจะฆ่ามันตายแล้วค่อยให้มันเกิดใหม่ ไม่งั้นซอมบี้พิเศษเกิดมาเต็มกระดานนี่แค่ Abomination วิ่งเล่นในกระดานเราก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วอ่ะ เออ ภาคนี้ ก็คงจะเท่านี้ เดี๋ยวยังไงซะใต้คลิปก็จะทิ้งไอ้นี่ไว้นะครับ ปล้นธนาคาร ฉากเสริมพิเศษ อ่า แล้วก็จะมีฉากจบด้วย ก็แปลไว้แล้วก็จะทิ้งคลิปไว้ เอ้ย ไม่ใช่ทิ้งคลิป <laughs> ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ